ที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถและโปรด,ะดระมัดระวังอันตรายขณะาขึ้นลงจากขบวนรถด,ด,ด้วยค่ะขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชลาที่สองนขณนะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห ปลายทางสถานีหลักสวนค่ะท้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีคลองตาคตสถานีโพธารามสถานีเจ็ดเสมียนเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโปงน่งมีงานะของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาขงารรอาขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสุขสั เป็นอย่างี่ว่ามีการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ